สวัสดีครับ สวัสดีครับผม สวัสดีทุกท่านครับผม วันนี้เราจะมา รายงานการทดสอบช่วง Pre-Season ครับของ โมโตจีพี สองพันยี่สิบสี่ ครับ เริ่มต้นขึ้นด้วย Shakedown Test ครับที่เซปัง International Circuit ประเทศมาเลเซียครับ โดยมีกำหนด สามวันนะ ระหว่างวันที่ หนึ่งถึงสาม กุมภาพันธ์นี้ครับ โปรแกรมดังกล่าวจัดขึ้นสำหรับทีมทดสอบของแต่ละทีมเพื่อเตรียมความพร้อมรถแข่งก่อนเข้าสู่การทดสอบอย่างเป็นทางการครั้งแรกในวันที่ หกถึงแปด กุมภาพันธ์นี้ครับ เดิมที Shakedown Test เป็นโปรแกรมที่อนุญาตให้เพียงนักบิดทดสอบของแต่ละทีมได้ลงทำการ test รถแข่งเท่านั้น รวมถึงนักบิดหน้าใหม่ หรือ rookie ซึ่งในฤดูกาลนี้มีเพียงคนเดียวคือเปโดร คอสตาครับ แชมป์โลก โมโตทู คนล่าสุดที่ขยับขึ้นสู่พรีเมียร์คลาสกับ Red Bull Gas Gas Tech ทรี ครับ อย่างไรก็ดีครับการทดสอบระบบ Concession ใหม่ของ โมโตจีพี ที่ประกาศใช้ในปี สองพันยี่สิบสี่ ส่งผลให้นักบิด Official ของ Honda และ Yamaha อย่าง ฟาบิโอ กอนตาราโร อเล็ก ริน ลูก้า มารินี และโจอันเมีย รวมถึง ทาคาอากิ นากามิ และโยฮัน ซาโก้ครับ จาก แอล ซี อาร์ Honda ได้รับสิทธิ์ในการลง test ช่วง Shakedown รวมถึงทดสอบแบบอิสระแบบไม่จำกัดด้วย ทว่าใน Shakedown ในวันแรกเมื่อวานนี้ก็จะเป็นวันแรกที่สนามเซปังครับ ในวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์ ก็ปรากฏว่ายังไม่มีนักบิด Official คนใดลงสนามในวันนี้ โดยมีเพียงนักบิดทดสอบของทุกค่ายลงสู่สนาม รวมถึง rookie ฮะ เปโดร คอสตาครับ ที่ลงทดสอบในวันแรกครับ ทั้งนี้เชื่อว่าทุกค่ายวางแผนในวันแรกเป็นการติดตั้งชิ้นส่วนต่างๆสำหรับรถแข่งแต่ละคัน ซึ่งเป็นรถต้นแบบของปี สองพันยี่สิบสี่ เพื่อเตรียมความพร้อมสำหรับนักบิด Official ซึ่งคาดการณ์ว่านักบิดทีมโรงงานของ Honda และ Yamaha จะลงสนามในวันที่ สอง กุมภาพันธ์นี้ โดยผลการทดสอบในวันแรกครับ เมื่อวานนี้ปรากฏว่า แดนนี่ เปโดซา นักบิดทดสอบจาก เค ที เอ็ม ครับ ทำเวลาเร็วที่สุดครับ ด้วยรถแข่ง อาร์ ซี สิบหก ครับ เวลาต่อรอบ หนึ่งนาที ห้าสิบเก้าจุดสองสามสาม วินาที เหนือเปโดร คอสตาครับ ที่จาก Red Bull Gas Gas Tech ทรี ครับ เพียง ศูนย์จุดหนึ่งห้าสอง วินาทีครับ ส่วนอันดับสามเป็นของ เค ที เอ็ม ครับ อีกคันบิดโดยโปเอสปาเกโรครับ ตามหลังอยู่ ศูนย์ จุดหนึ่งแปดสอง วินาทีครับ ส่วนการทดสอบรถในวันที่สอง ก็คือวันนี้ครับ ก็จะมีนักบิด Official ครับ ลงทำการทดสอบรถครับ ของ Honda และ Yamaha ครับ อย่าง ฟาบิโอ กอนตาราโรครับ อเล็กลิน ลูก้า มารินี และโจอันเมียครับ รวมถึงทาคาอากิ นาคากามิ และโยฮันซาโก้ครับ จาก แอล ซี อาร์ Honda ครับ ได้ลงทดสอบรถในวันที่สองครับ โดยการทดสอบวันที่สอง ฟาบิโอ กอนตาราโรครับ แชมป์โลก โมโต จี พี สองพันยี่สิบเอ็ด จาก Monster Yamaha ครับ และ teammate คนใหม่อย่าง อเล็กลินครับ ลงทดสอบรถแข่ง เอ็ม วัน นะ คนละสามคัน โดยเป็นรถปี สองพันยี่สิบสาม สองคัน และ ปีล่าสุด สองพันยี่สิบสี่ อีกหนึ่งคันครับ ซึ่งวันที่สอง การ shakedown ที่เซปัง กอนตาราโรรั้งอันดับที่สองครับ ด้วยเวลาตามหลังจ่าฝูงอย่าง โปเอสปากาโรครับ จาก เค ที เอ็ม เพียง ศูนย์จุดสองแปดสาม วินาทีครับ โดย top ห้า ในการทดสอบรถในวันที่สองครับ อันดับหนึ่งเป็นโปเอสปากาโรครับ เค ที เอ็ม อ่ะ อันดับสองเป็นฟาบิโอ กอนตาราโรครับ จาก Yamaha ครับ อันดับสามเป็นเปโดคอสตาครับ จาก เค ที เอ็ม ครับ อันดับสี่เป็นอเล็กลินจาก Yamaha ครับ อันดับห้าเป็นดานี่เปโดซ่าครับ จาก เค ที เอ็ม ครับ โอ้ วันแรกก็ ก็ถือว่า น้องใหม่ครับ rookie อย่างเปโดคอสตาครับ จาก เค ที เอ็ม นี่ ถือว่าทดสอบรถหรือเข้ากับรถได้ดีครับ ในการทดสอบเมื่อวานนี้เป็นวันแรกก็สามารถทำเวลาได้ดีมาเป็นอันดับที่สองเลยครับ พอทดสอบรถในวันที่สอง เปโดคอสตาก็ยังทำเวลาได้ดีครับ โดยทำเวลาได้ หนึ่งจุดห้าแปดห้าสามหนึ่ง วินาทีครับ รั้งอันดับสามครับ ในการทดสอบวันที่สองครับ ก็ มารอดูครับ พรุ่งนี้จะมีการทดสอบ shakedown ที่เซปังอินเตอร์เนชั่นแนลประเทศมาเลเซียเป็นวันสุดท้ายครับ ก็เดี๋ยวมาอัปเดตข่าวๆให้กับทุกท่านได้รับทราบอีกรอบนึงครับ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe เป็นกำลังใจให้แอดมินด้วยนะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนครับ พบกันใหม่คลิปหน้า ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ